บรรยากาศนะครับรางวัลเมขลา นะ
แล้วไอ้ตรงที่พอ ไอ้ด็อกเตอร์ปาริสอ่ะเขาขึ้นอ่ะซูมหน่อยนะแล้วส่งให้ผมหน่อยเพราะผมจะไปลง
เออ เฮ้ย
TikTok
มันไม่ได้มันใช้กล้องใหญ่ซูมเนี่ย
เหรอ
มันใช้กล้องใหญ่ถ่าย
เออใช้กล้องใหญ่
มันต้องไปลงคอมเลยส่งเลยไม่ได้
เออเลยไม่นั่นแหละแกบอก
เดี๋ยว
มาเป็นช็อตนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวทำได้ทำนะ เท่าไหร่คนที่ไหร่
ฮะเออ
คนที่ไหร่คนที่ไหร่
ไม่คนที่หก เรามา
เร็วอ่ะ
เออเร็วหน่อย
คนที่6นะ นี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม วันนี้ป๋าคืออาฉลองมาด้วยนะครับ
อ๋อครอบครัวดีเด่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้งานตุ๊กตาทอง
ไม่เจอตุ๊กตาเลย
อาหลองทำไมถือ
อาหลองอยู่เมื่อกี้ไม่คุยกันละคุยกับอาหลองอยู่ จำได้ นี่คือบรรยากาศนะที่เขามารับตุ๊กตาทองกันนะครับก็จะมี คุณเอกรังสีโรจน์นะ นี่แหละครับ ความ ยิ่งใหญ่ ของตุ๊กตาทอง
สวัสดีนี่ผู้กำกับภาพยนตร์ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริง
โอ้ จำไม่ได้
นี่ พิธีกรน่ารักน่ารักนั่นเลย
เนาะ
อันนี้ พี่หนูแหม่มอันนี้น้อง
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ไนซ์แล้วก็น้องนัท
แล้วคนนี้
สวัสดีครับผมรัชตะครับ ยินดีได้รู้จักนะครับแล้วก็วันนี้พาน้องๆมารับรางวัลนะฮะ
อือฮึ
พิธีกรยอดเยี่ยม
อืม
จากช่อง TNN นะครับแล้วก็ The Voice TV แล้วก็สุวรรณภูมิ อ้าวพี่สวัสดี
ครับบรรยากาศนะผู้ชมนะ
สาวๆนะถ่ายภาพหน่อยนี่ตากล้องมือหนึ่งแล้วถ่ายภาพหน่อยดิ เอาได้